สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะ ก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะ และพี่ๆทุกคนนะคะ ที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะ มานำเสนอพี่ๆอีกนะคะ ช่องของเรานะคะ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ พระนะคะขายวันต่อวันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะพี่องค์นี้ราคาถูกมากสวยด้วยนะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทองหยิบ วัดบ้านกลาง จังหวัดอ่างทองนะคะพี่ปีสองห้าห้าหก ครบรอบ แปดสิบสี่ ปี เนื้อทองแดงรมดำนะคะ ตอกโค้ดด้านหน้าที่สิงคติ เหรียญสภาพสวยนะคะพี่เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ สองร้อย นะคะ ถ้าใครชอบนะคะพี่จัดเลยนะคะ ราคาถูกมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่ ถ้าใครชอบนะคะจัดไปเลยนะคะ เป็นพระบ้านเดิมๆเลยนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่สวยนะคะ เก่าๆเดิมๆเลยนะคะพี่องค์นี้ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสังกัจจายหล่อโบราณ เนื้อทองผสมเก่านะคะพี่ไม่ทราบที่สภาพใช้นะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ ยังสวยอยู่นะคะพี่ เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่ เก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ให้สิทธิ์คนที่จองก่อนนะคะ ใครเร็วใครได้นะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่สวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระเนื้อดิน พิมพ์งบน้ำอ้อยนะคะพี่หลวงปู่ยิ้ม วัดเจ้าเจ็ดจังหวัดอยุธยา สภาพสวยมากนะคะพี่น่าสะสม องค์นี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยห้าสิบนะคะ ราคาถูกๆเลยนะคะพี่สวยมากนะคะพี่องค์นี้ ถ้าใครชอบนะคะพี่จัดเลยนะคะ สวยมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่ก็สวยเหมือนกันนะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระลือชัยไตรมาส เนื้อดินนะคะพี่หลวงปู่แหวน วัดดอยแม่ปัง จังหวัดเชียงใหม่ ปีสองห้าหนึ่งหกนะคะ สภาพสวยเดิมน่าสะสมนะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยนะคะ เดิมๆเลยนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่ สวยเหมือนกันนะคะ ราคาถูกด้วยนะคะพี่องค์นี้ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระพุทธชินราชหลังอกเรานะคะพี่ เป็นเนื้อผงน้ำมันนะคะ วัดราชนัดดา ปีสองห้าหนึ่งสองนะคะพี่ หลวงพ่อกวย วัดโคสิตารามปลุกเสก สภาพสวยนะคะพี่ สวยมากนะคะ ปลุกเสกดีพิธีใหญ่น่าสะสมมากนะคะพี่องค์นี้ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สี่ร้อยห้าสิบนะคะ สวยมากแบบนี้นะคะพี่ต้องจัดแล้วนะ ไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะคะพี่สวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ มีองค์เดียวนะคะพี่ นานๆมาทีนะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่ก็ไม่ควรพลาดเลยนะคะ เป็นหลวงปู่นาคนะคะพี่ หลวงปู่นาคมาแบบไหนนะคะ ขายหมดทุกทีเลยนะคะพี่ อันนี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จเนื้อผง พิมพ์เล็บมือหลวงปู่นาคนะคะพี่ วัดระฆังปีสองสี่เก้าห้า เนื้อแก่งจัดมากนะคะพี่มวลสารเก่า เป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะคะพี่ที่หายากมาก น่าสะสมนะคะพี่องค์นี้ขอที่ห้าร้อยห้าสิบนะคะ นี่นะคะพี่เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะคะ สวยนะคะพี่ ให้สิทธิ์คนที่จองก่อนนะคะ เก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบนะคะพี่จัดเลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เหมาะสำหรับคนที่มีงบน้อยนะคะ แต่อยากเช่าบูชาพระสวยๆดีๆเดิมๆเลยนะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระผงรูปเหมือน เก่านะคะพี่ไม่ทราบที่สภาพสวยนะคะพี่ น่าสะสมนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ราคาพระของเรานะคะพี่รวมส่งทุกองค์แล้วนะคะ ราคาถูกมากๆเลยนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ นี่นะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระหลวงปู่เผือก วัดกิ่งแก้วนะคะ พิมพ์วัดสามปื้มนะคะพี่ปีสองสี่เก้าหก สภาพสวยสมบูรณ์นะคะ ดูง่ายนะคะพี่หายากมาก พระเก่าน่าสะสมนะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่ขอที่หนึ่งพันนะคะ เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่ พระเก่าเดิมๆเลยนะคะพี่เป็นพระบ้านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระพุทธชินราชหล่อโบราณปีสองห้าศูนย์ศูนย์นะคะ รุ่นเสาห้านะคะพี่ตอกโค้ดใต้ฐาน สภาพใช้นะคะพี่ เนื้อเก่าถึงยุคนะคะพี่น่าสะสมมากนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สี่ร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่ สี่ร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่ องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระรูปเหมือน เนื้อโลหะกะไหล่ทองนะคะพี่หลวงพ่อปาน วัดบางนมโคนะคะพี่จังหวัดอยุธยา รุ่นเสาห้านะคะพี่ปีสองห้าสี่สาม บรรจุกิ่งด้านในนะคะพี่ ปลุกเสกพิธีดีนะคะพี่ พิธีใหญ่นะคะน่าสะสม องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ น่าสนใจมากนะคะพี่ราคาถูกด้วยนะคะ มีกิ่งด้านในด้วยนะคะ ถ้าใครชอบนะคะพี่จัดเลยนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะงบน้อยๆนะคะอยากได้พระสักองค์นะคะไปบูชานะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่เหมาะมากเลยนะคะ ราคาไม่แพงเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะขายดีมากๆนะคะพี่มาทีไรหมดทุกทีเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระพรหมสีหน้าหลวงพ่ออีนะคะพี่วัดสัตหีบจังหวัดชลบุรีเนื้อเมฆพัดนะคะ เนื้อเก่าถึงยุคเลยนะคะพี่พระเก่าน่าสะสม สภาพสวยเดิมเลยนะคะพี่องค์นี้นะคะพี่ขอที่สี่ร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่ สวยนะคะพี่เก่าๆเดิมๆเลยนะคะ พี่ๆคนไหนนะคะถามถึงนะคะ จัดไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่น่าสะสมมากเลยนะคะสวยนะคะถ้าใครชอบนะคะรีบจัดเลยนะคะ ไม่ได้มากันบ่อยๆนะคะ นี่นะคะพี่ สวยเลยนะคะพี่ ได้สององค์เลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสังกัจจายเนื้อผงนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะพี่เป็นเลขหนึ่งไทย เป็นเนื้อดำและเนื้อแดงนะคะพี่ไม่ทราบที่ ราคาเบาๆมากเลยนะคะพี่สององค์นะคะพี่น้องขอที่สามร้อยนะคะ ถ้าใครชอบพระสังกัจจายนะคะพี่จัดไปเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่ลายสวยนะคะ พร้อมกรอบอย่างดีเลยนะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระสมเด็จเนื้อผงลายหลวงพ่อแพร วัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรี ฝังตะกรุดทองนาคเงิน เลี่ยมกรอบพร้อมใช้สภาพสวยเดิมๆน่าสะสม องค์นี้นะคะพี่ขอที่ราคา สองร้อยห้าสิบ ค่ะ ราคาถูกมากๆเลยนะคะพี่ พร้อมห้อยเลยนะคะ ถ้าใครชอบนะคะพี่จัดไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่ถ้าใครชอบจัดไปเลยนะคะ เป็นพระผงนะคะพี่รูปเหมือนหลวงพ่อทอง วัดพระปางนะคะพี่ เป็นเนื้อผงน้ำมันนะคะ จังหวัดสิงห์บุรี ปีสองห้าหนึ่งเก้า หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามปลุกเสก พระสวยน่าสะสมนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สี่ร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่แปลกมากเลยนะคะพี่สวยด้วยนะคะ เก่าๆเดิมๆเลย องค์นี้นะคะพี่เป็น นางกวักเก่าแกะจากไม้นะคะพี่สภาพใช้ เก่าไม่ทราบที่นะคะพี่เก่าแบบนี้น่าสะสมมากเลยนะคะ อันนี้นะคะพี่ขอที่สี่ร้อยห้าสิบนะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะพี่สวยนะคะ นานๆได้มาทีนะคะพี่แบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ เก่าๆเดิมๆเลยนะคะพี่ เป็นเขี้ยวเสือนะคะ หล่อเนื้ออัลปาก้า สภาพใช้นะคะพี่เก่าไม่ทราบที่ เก่าดีเลยนะคะพี่น่าสะสม ถ้าใครชอบเขี้ยวเสือนะคะพี่ไม่ควรพลาดเลยนะคะ อันนี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ กล่องเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านในกันนะคะ พระสวยนะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระหอมเดี่ยว เนื้อผง ครูบาคำแสน วัดสวนดอกจังหวัดเชียงใหม่ หลวงพ่อเกษมสุสานไตรลักษณ์ร่วมปลุกเสก สภาพสวยนะคะพี่แถมกล่องเดิมด้วยนะคะ อันนี้นะคะพี่ขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ สวยนะคะพี่ ถ้าใครชอบนะคะจัดเลยนะคะ ราคาไม่แพงเลยนะคะพี่ ราคาพระทุกองค์นะคะ รวมส่งให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ นี่นะคะพี่ กล่องเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในกันนะคะ สวยนะคะพี่ ราคาไม่แพงนะคะ นี่นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตาเนื้อผง หลังรูปเหมือนนะคะพี่หลวงพ่อบู วัดบางพระนะคะพี่จังหวัดชลบุรี สภาพสวยนะคะพี่แถมกล่องเดิมด้วยนะคะ น่าสะสมมากๆนะคะพี่องค์นี้นะคะพี่ขอที่สองร้อยนะคะ ในกล่องนะคะพี่มีใบแบบนี้ด้วยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะสวยมากเลยนะคะพี่ไม่ควรพลาดเลยนะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นช้างแกะจากกระดูกนะคะพี่ศิลปะสวยงามมาก สภาพสมบูรณ์เลยนะคะพี่ชิ้นใหญ่ ใช้เป็นเครื่องรางหรือนำไปวางโชว์ได้เลยนะคะพี่สวยๆเลยนะคะพี่ อันนี้นะคะพี่น้องขอที่สี่ร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่สวยนะคะ มีช้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะ มีช้างเก้าตัวนะคะพี่ เลขมงคลมากๆเลยนะคะพี่สวยมากนะคะช้าง เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะพี่ ถ้าใครชอบจัดเลยนะคะ สวยมากเก่าเดิมๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระพิมพ์โคนสมอปางหน้าปกเนื้อดินนะคะพี่ สภาพสวยสมบูรณ์เก่าน่าสะสม องค์นี้นะคะพี่ขอที่สี่ร้อยนะคะ เก่ามากนะคะพี่ ถ้าใครชอบเก่าๆเดิมๆนะคะพี่ จัดเลยนะคะ องค์ใหญ่อยู่นะคะพี่ เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่ อันนี้นะคะ นี่นะคะพี่ เลขมงคลมากนะคะพี่ เก้า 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 นะคะ มีด้วยกันนะคะพี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีด้วยกันแปดใบนะคะ อันนี้นะคะพี่เป็น ธนบัตรขวัญถุงหลวงปู่ทิมวัดพระขาว จังหวัดอยุธยานะคะพี่สภาพสวยสมบูรณ์ ใช้เรื่องโชคลาภค้าขายดีนะคะ น่าสะสมนะคะพี่ใบละร้อยห้าสิบ ได้มาแค่นี้นะคะพี่ ใครเร็วใครได้นะคะ มงคลมากนะคะพี่เลขสวยมาก เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างหนึ่งใบนะคะ นี่นะคะพี่ สวยมากๆเลยนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ สนใจพระชุดนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะ คลิปนะคะลงทุกหกโมงเย็นของทุกวันนะคะ คลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ